รวมทุกคำตอบสำหรับทุกคำถามที่เกี่ยวกับการทำหมันแมวที่ทาสแมวต้องรู้ นอกจากความขนฟู ความขี้อ้อนและความน่ารักแล้ว น้องแมวยังมีมุมอีกหลายๆอย่างที่คนต้องปวดหัวอยู่เป็นประจำเมื่อเกิดอาการฮีทหรือเกิดอาการติดสัด ซึ่งสามารถแสดงออกมาได้หลากหลายท่าทาง ไม่ว่าจะเป็นการที่แมวไปขับถ่ายทั่วบริเวณที่พักอาศัย ร้องเสียงดังตลอดเวลาทั้งวันทั้งคืน มีนิสัยก้าวร้าวมากขึ้น ไปจนถึงการหนีออกจากบ้านไปเลยก็มี ซึ่งถ้าหากน้องแมวของคุณมีอาการเหล่านี้แล้วก็ อาจจะต้องถึงเวลาแล้วที่จะต้องจัดการด้วยวิธีการทำหมันแมว แมวมีอายุเท่าไหร่ถึงจะเริ่มมีอาการฮีทหรือการติดสัด โดยปกติแล้วช่วงอายุที่แมวเริ่มมีอาการฮีทหรือติดสัดนั้นจะแตกต่างกันออกไปในแมวแต่ละตัวรวมถึงเพศด้วย ซึ่งถ้าหากพูดกันโดยรวม อาจจะบอกได้ว่าแมวตัวเมียนั้นมักเริ่มมีอาการฮีทก่อนแมวตัวผู้ โดยเฉลี่ยแล้วอยู่ที่อายุประมาณ ห้าถึงเจ็ด เดือนเท่านั้น ส่วนตัวผู้นั้นมักจะเริ่มมีอาการฮีทตั้งแต่ช่วงระยะเวลา เก้าถึงสิบสอง เดือน แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นอาจจะแตกต่างกันออกไปในสภาพของแมวแต่ละตัว ขอแนะนำให้คุณคอยสังเกตอาการของเขาอย่างใกล้ชิดว่าเจ้านายตัวน้อยเนี่ยมีอาการฮีทแล้วหรือยัง ซึ่งสามารถสังเกตได้จากอาการร้องเสียงดังหงุดหงิดหนีออกจากบ้าน หรือการขับถ่ายไม่เป็นที่นั่นเอง เชื่อว่าทาสแมวหลายคนคงเคยได้ยินมาบ้างว่าน้องแมวตัวผู้นั้นควรจะพาไปทำหมันหลังจากอายุครบ สิบสอง เดือนขึ้นไป เพื่อช่วยป้องกันและลดอาการเสี่ยงในการเกิดโรคต่างๆในภายหลัง เช่น เกี่ยวกับระบบทางเดินปัสสาวะ แต่ในความเป็นจริงแล้วนั้น น้องแมวตัวผู้นั้นสามารถเข้ารับการทำหมันได้ตั้งแต่ก่อนอายุ สิบสอง เดือน แต่มีข้อแม้ว่าน้องแมวนั้นต้องมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง รวมถึงอัณฑะของน้องแมวทั้งสองข้างนั้น จะต้องออกมาอยู่ภายนอกอัณฑะอย่างสมบูรณ์ หรือพูดง่ายๆก็คือจะต้องเห็นไข่น้องทั้งสองข้างอย่างชัดเจน หากทาสยังไม่แน่ใจว่าน้องแมวที่บ้านจะสามารถทำหมันได้หรือยัง ก็สามารถนำน้องแมวมาตรวจสอบสุขภาพร่างกาย ตรวจร่างกายเพื่อเช็คความพร้อมก่อนการทำหมันที่โรงพยาบาลสัตว์ทั่วๆไปได้ ซึ่งถ้าหากน้องแมวตัวผู้ไม่มีอาการฮีทก่อนอายุหนึ่งปี ก็สามารถนำไปทำหมันได้เลย ส่วนน้องแมวตัวเมียนั้นสามารถทำหมันได้ตอนอายุกี่เดือน สำหรับการทำหมันน้องแมวตัวเมียนั้นถือว่าซับซ้อนน้อยกว่าการทำหมันตัวผู้ เพราะว่าสามารถนำน้องแมวตัวเมียนั้นพาไปทำหมันได้ตั้งแต่อายุ สาม เดือนถึง ห้า เดือน หรือสังเกตตามน้ำหนักของแมวก็ได้ หากน้องแมวตัวเมียเนี่ยมีอายุตั้งแต่ สอง กิโลขึ้นไปอ่ะก็สามารถรับการทำหมันได้อย่างปลอดภัย แต่ข้อควรระวังในการทำหมันแมวตัวเมียก็คือ จะต้องไม่ไปทำหมันในช่วงที่แมวมีอาการฮีท ถ้ามีอาการติดสัดแล้วเนี่ยไม่ควรนำไปนะ เพราะในช่วงนั้นน่ะมดลูกจะมีการขยายตัวจะทำให้เกิดอาการเสียเลือดมาก ดังนั้นหากน้องแมวตัวเมียที่บ้านถ้ามีอาการฮีทหนักมากๆเนี่ยก็ขอให้รอจนกว่าจะหายฮีทเสียก่อน แล้วค่อยนำไปหาแพทย์เพื่อตรวจอาการและดำเนินการทำหมันในขั้นต่อไป ในการทำหมันแมวเนี่ยแพงไหมสำหรับเรื่องค่าใช้จ่ายในการทำหมันแมวต้องบอกเลยว่าขึ้นอยู่กับวิธีการ ในการใช้วางยาสลบรวมถึงมีปัจจัยอื่นๆเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย โรงพยาบาลสัตว์ของคณะสัตวแพทย์ในมหาวิทยาลัยต่างๆ ราคาจะเริ่มต้นตั้งแต่ แปดร้อย บาท ถ้าเป็นแมวตัวผู้ สำหรับแมวตัวเมียจะเริ่มต้นตั้งแต่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทเป็นต้นไป ทั้งนี้ทั้งนั้นจะขึ้นอยู่กับน้ำหนักของแมว สภาวะสุขภาพของแมวที่ส่งผลต่อความยากง่ายในการผ่าตัด ดังนั้นเบื้องต้นจึงแนะนำว่าควรสอบถามไปยังคลินิก โรงพยาบาลรักษาสัตว์ เพื่อนัดหมายตรวจสุขภาพแมว และประเมินค่าในการทำหมันก่อนการตัดสินใจนะครับ ที่สำคัญนะครับ จะต้องงดน้ำ งดอาหาร น้องแมวเนี่ยเป็นเวลา สิบสอง ชั่วโมงก่อนนำมาทำหมันนะครับ อย่าไปโกหกหมอนะครับ ว่างดแล้วนะ เพราะว่ามันเป็นสาเหตุหลักๆเลยนะที่ทำให้อาหารเนี่ยไปติดหลอดลม ทำให้น้องแมวตายได้เลยนะ อันนี้จะไปโทษหมอไม่ได้นะ ถ้าเราไปโกหกเขาอะ แต่สิ่งที่ทาสแมวควรรู้ในการทำหมันแมวในราคาต่างๆ ก็คือวิธีการวางยาสลบก่อนทำหมันแมวมีอยู่สองแบบได้แก่ หนึ่ง วิธีการดมยาสลบ ซึ่งเป็นวิธีทำหมันแมวที่มีราคาสูงกว่าแบบอื่น แต่ก็มีความปลอดภัยมากกว่า จะทำให้น้องแมวที่มีอาการฟื้นจากการดมยาสลบหลังผ่าตัดเนี่ยมีอาการฟื้นตัวได้เร็วยิ่งขึ้น มากกว่าการฉีดยาสลบ วิธีการฉีดยาสลบเนี่ยเป็นวิธีการที่มีราคาถูกกว่าการดมยาสลบ แต่ก็มีความเสี่ยงมากกว่าเช่นกัน เราจะต้องดูแลแมวอย่างไรหลังจากทำหมันมาเรียบร้อยแล้ว หลังจากการผ่าตัด ในการทำหมันแมวแล้วเนี่ยหากรับแมวกลับมาเลี้ยงดูที่บ้าน ก็ควรจะให้น้องแมวรู้สึกตัวดีเสียก่อนที่จะให้อาหารให้น้ำเพื่อป้องกันไม่ให้น้องแมวสำลักน้ำสำลักอาหาร ซึ่งอาจจะทำให้น้องแมวเสียชีวิตได้นะ ทั้งนี้ยังควรมีบริเวณเพื่อให้น้องแมวได้พักผ่อนอย่างเต็มที่อ่าไม่ควรจะไปวุ่นวายกับน้องมากในช่วงฟื้นยาสลบในช่วงนี้ ให้น้องมีอาการฟื้นตัวจากการผ่าตัดก่อน หากมียาสลับการกินหรือทา ก็ควรจะให้ยาสำหรับน้องแมวอย่างตรงเวลา อีกทั้งยังต้องใส่คอล่าให้กับแมวตลอดเวลา เพื่อป้องกันไม่ให้แมวเลียแผล หรือกัดไหมบริเวณที่เย็บไว้นั่นเอง หลังจากที่น้องแมวฟื้นตัวดี ตัดไหมเรียบร้อยแล้ว ก็ควรจะดูแลเรื่องอาหารให้กับเหล่าเจ้านายมากกว่าเดิม ทำให้ต้องเลือกอาหารสูตรสำหรับแมวที่ทำหมัน เพื่อไม่ให้น้องแมวมีน้ำหนักตัวมากจนเกินไป เพราะจะส่งผลเสียต่อสุขภาพในระยะยาว สิ่งที่จะเปลี่ยนไปหลังจากการทำหมันแล้วเนี่ย นอกจากจะเกิดความเปลี่ยนแปลงทางด้านร่างกายของน้องแล้ว ยังจะมีการปรับเปลี่ยนทางด้านพฤติกรรมอีกด้วย พฤติกรรมที่เปลี่ยนไปหลังจากการทำหมันมีดังนี้ หนึ่ง สุภาพเรียบร้อยมากขึ้น น้องแมวจอมซ่าทั้งตัวผู้ตัวเมีย ที่อาจจะก่อพฤติกรรมชวนปวดหัว ก้าวร้าว จะมีนิสัยอ่อนโยนและสุภาพเรียบร้อยมากขึ้น ซึ่งจากการศึกษาในประเทศเยอรมนีพบว่าน้องแมว สี่สิบเก้า ตัวจาก แปดสิบ ตัว จากที่มีนิสัยก้าวร้าวจะลดลงหลังจากการทำหมัน สอง อ้อนเก่งขึ้น เป็นอีกหนึ่งพฤติกรรมที่พบได้ในน้องแมวหลังจากการทำหมันแล้ว นั่นก็คือนิสัยที่เป็นมิตร และดูว่าจะรักเจ้าของมากขึ้นอีกด้วย สาม นอนเยอะขึ้น หลังจากที่น้องแมวจากที่เคยชวนวิ่งเล่นเกือบตลอดทั้งวัน น้องแมวก็จะเล่นน้อยลง เปลี่ยนเป็นนอนเยอะขึ้นแทน สี่ มีลูกไม่ได้ เอ้า ข้อนี้มันก็แน่นอนอยู่แล้ว เพราะจากการทำหมันแล้วเนี่ย น้องแมวจะคุมกำเนิดโดยปลอดภัย หมดกังวลเรื่องลูกไปได้เลย ห้า กินเก่งขึ้น จากงานวิจัยพบว่าน้องแมวที่ทำหมันเนี่ยจะกินเก่งขึ้นอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ จึงมีโอกาสให้แมวเนี่ยเป็นโรคอ้วนได้ง่ายมากขึ้น พฤติกรรมของน้องๆแต่ละตัวอาจจะแตกต่างกันออกไป ดังนั้นควรสังเกตอาการน้องแมว หลังจากนำน้องแมวไปทำหมันมาแล้ว เพื่อจะได้เลี้ยงดูเขาอย่างเหมาะสมนะครับ สำหรับเพื่อนๆที่ถูกใจในคอนเทนต์นี้นะครับ ก็ฝากกดถูกใจ กดไลค์ กดแชร์ให้กันด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ